ถ้าออกกำลังกายต้องยกเวทต้องวิ่ง
อืม
และการพัฒนาของป๋าพูดแบบ เห็นภาพเลยอะ
อืม
ป๋าฝึกมันยังไง
อ่านเยอะดูเยอะฟังเยอะ ง่ายๆอย่างนี้แหละฮะคือคือผมไม่เชื่อเรื่องที่ว่า ทุกอย่างเรารู้ครบหมดแล้วเป็นไปไม่ได้อันนี้คำพระพุทธเจ้าใช่ไหมฮะคือความรู้คือป่าทั้งป่าเราหยิบใบไม้มาได้แค่กำมือเดียวนะคือคือความจริงมันคือเรื่องนี้เลยอะชั่วชีวิตเราเราไม่มีทางเรียนรู้ความรู้ที่มีหมดทั้งป่านี้ได้หรอกนะดังนั้นเนี่ยมันเลยไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเรียนเพิ่มเติมมันไม่เลยมันเลยไม่มีคำว่าอ่านหนังสือมากเกินไป ดูหนังมากเกินไปฟังเพลงมากเกินไปหรือแม้กระทั่ง ฟัง บทสนทนาในวงสนทนามากเกินไปนะผมจริงๆ ผมไม่ค่อยชอบ ที่จะต้องมานั่งให้สัมภาษณ์อย่างนี้ผมชอบฟังจริงๆผมชอบเป็นคนถามเพราะว่า เนี่ยทุกครั้งที่ผมพูดออกไปเนี่ย ผมไม่ได้ความรู้ใหม่เพิ่มเติม นะแต่แต่ว่าโอเคเราก็เข้าใจบทบาทของเราในวันนี้ผมก็มาแชร์สิ่งที่ผมเรียนรู้มาแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ทุกครั้งที่เราฟัง อย่างตั้งใจ จับประเด็นให้ได้นะคือคำว่าฟังของผมเนี่ยมันแปลว่าอ่านก็ได้ดูก็ได้ฟังก็ได้คุยกับ ใครก็ได้เนี่ย มันทำให้เราได้ความรู้เพิ่มเติมเสมอ
ครับ
แม้แต่ความรู้ที่เราเข้าใจว่าเรารู้หมดแล้วเนี่ยเล่าผ่านปากของคนสามคน ก็จะอาจจะทำให้เราเห็นแง่มุมที่ต่างออกไปเอาเอาง่ายๆเนี่ยเรา กำปั้นเนี่ยคือกำปั้นของผมถูกไหมฮะ
ครับ
เราเรามองกำปั้นอันเดียวกันอยู่ใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยคือภาพนี้
ใช่
แต่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยคือภาพนี้ ซึ่งมันคือคนละภาพกัน และสิ่งที่เราพยายามจะบอกกันอยู่วันนี้ก็คือว่า เฮ้ยคุณเอาแค่คุณมองไปรอบๆกำปั้นเนี่ยกว่าจะครบทุกด้านเนี่ยนี่ยังไม่รวมเรื่องแบบว่าซูมเข้าไปจนเห็นถึงรูขุมขน นี่ยังไม่รวมว่าแบบแล้วถ้าเกิดลอกเอาหนังตรงนี้ออกมาข้างในนี้มันมีอะไรอยู่ว่าแบบนี่แค่กำปั้นกำปั้นเดียวนะมันมันยังมีเรื่องที่เราเรียนรู้ ไม่หมดนะอีกมากมาย